บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับสบายไม่อย่างเนาะบัดนี้เนาะเอาไม่หยังกันบัดนี้เอา <laughs> เอาเขาเคลียร์อะไรกันโอ้เคลียร์พี่บัดนี้เอาเอาเอา <laughs> โอ้ยยังสู้กันอยู่เอาเอาเอายังกันบัดนี้เอาเอาสีแดงสีแดง <laughs>
ไม่น่าเชื่อครับ หมดแรงแล้วเชื่อถูก
นี่ขอบคุณครับ อาจารย์แวะมาให้กำลังใจ
เยอะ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 
ได้อะไรมาฝากพ่อ
เยอะแยะครับ
เยอะแยะ โอ้ มาฝากทีมงาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่เตียงเดี๋ยวจะได้แวะไปแจกเด็กๆอีกส่วนหนึ่ง โอ้ ลมแรงเนาะ ไปไหมครับ ไหวไหม
ไหวครับไหวไหวอยู่ไหวอยู่อ่ะแม่ติ่งอ่ะ
แม่ติ่งช่วยทางนี้
เดี๋ยวไปนี่
แต่ทีมงานเวทีลงมากินข้าวเจ้าหน่อยนี่ขอบคุณเอาปูสาดลงไปเถอะ ปูเสือลงปูเสือ เออปูเสือลงพ่อท่านอาจารย์มาจากไกลไหมครับเนี่ย
อยู่ศรีประจัน
อยู่อำเภอศรีประจันห่างจากนี่กี่กิโล
สามสิบกว่าโล
สามสิบกว่ากิโล
สามสิบเจ็ดโล
โอ้ แวะมาให้กำลังใจ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เพราะว่ากำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญ
เออ
เพราะว่ามันมันคนเรามันอยู่ด้วยกำลังใจ
ครับ เห็นอาจารย์บอกแรกๆบอกว่าชอบชอบการทำงาน
ใช่ใช่
<laughs> ชอบการทำงาน
กระบวนการกระบวนการของของของประยุทธ์น่ะแล้วก็ของทีมงานน่ะ มัน ขออนุญาตนั่งได้ไหม
ได้ได้ได้ครับให้นี่นี่
คือมัน มันมันดีอ่ะเพราะว่าเราอยู่กับบุคลากรเราอยู่กับการบริหารบุคลากร
ครับเอาน้ำน้ำ
มัน มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามี มีวาทศิลป์มีการพูดในการทำงานอ่ะมันมันถึงจะบริหารจัดการได้
ครับ ครับ
เพราะว่าขอบคุณมากครับเพราะว่าคนหมู่มากอ่ะมันมันมันยาก
มันต้องเอาใจบางครั้งเราต้องเราต้องยกยอเขา แล้วก็บางบางครั้งก็ต้องต้องด่าบ้าง เป็นบางเวลา
แต่จริงๆมันต้องใช้น้ำเย็นเข้าโลกอะนะ
ครับ
พอดีเราอยู่กับเด็กมาสามสิบกว่าปีเราก็รู้ว่ามันมันเป็นยังไงแล้วพอดีนะ
เออ
ผมเนี่ยโชคดีกับน้องสองครั้งอ่ะ
อ๋อกับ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 ลูกสาว
ผมจะเล่าให้ฟัง ผมเนี่ยซื้อบัตรเมื่อตอนงานทอดกฐินน่ะ
ซื้อบัตรลูกสาว
ใบเดียว
ครับ
แล้วก็ช่วงที่น้องเขาเขาจับอ่ะ ได้หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะเบอร์ผม
เออเรียก
ใบเดียวผมได้ห้าพัน
อ๋อละ
ตั้งแต่งานกฐินเมื่อเมื่อครั้งที่ผ่านมานะ
เออเออ ครับ อ๋อยันถูกถูกถูกทางออนไลน์ก็คือเขาก็ซื้อซื้อบัตรทางออนไลน์
ใบเดียว ใช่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 คือพ่อเอกเขาถ่ายถ่ายมาให้ผมไม่ได้เอาบัตรหรอกเขาถ่ายมาให้เสร็จแล้ว ตอนจับอ่ะมันจับได้เบอร์ผมใบเดียวแท้ๆเลยนะ
อืม โอ
ได้ห้าพันนะแล้วผมให้คืนให้เขาไปพันหนึ่ง
้
ให้น้องไปให้ผ่านพ่อเอก่ไป
นี นี่ก็คือคนโชคดีอยู่ที่อำเภอศรีประจัน
แล้ว
ซื้อบัตรซื้อบัตรช่วยงานน้องใบเดียวอีกต่างหากเออ
ใบเดียว ใบเดียว แล้วเมื่องวดที่แล้วเนี่ยผมได้รางวัลจากน้องเนี่ยแหละ
ครับ
ผมซื้อเลขท้ายสามตัวหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
แต่มันไม่ออกแต่เชื่อไหมว่ามันไปออก สามตัวหน้าเนี่ย
อืม
รู้สึกจะเป็นศูนย์หกห้าอะไรเนี่ยผมได้อีกสี่พัน
โอ้
ประมาณเดือนสองเดือนติดๆเนี่ย
เออ
คือลักษณะเนี้ยผมว่านะ ถ้าใคร รักแล้วก็ดูแลน้องในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจนะ
ครับ
ไม่ได้คิด
คิดแอบแฝงหรือคิด
ไม่เลย
หรือคิดผลประโยชน์อะไร
ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
คือเราไม่ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาแล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรา รักน้องหรือว่าดูแลเขาด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งสิ่งที่เราให้เขาอะ มันต้องมีมีโอกาสได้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 สิ่งดีๆกลับคืนมาบ้าง
ครับ
ผมเชื่อแบบนี้นะแล้วผมสังเกตดูจากที่ หลายคนเขา เขาคิดไม่ดีอะ
ครับ
ไปคิดเล็กคิดน้อยคิดนู่นคิดนี่คิดเอาเปรียบเขาอะแล้วมีความรู้สึกจากที่เราดู YouTube หลายๆช่องอะมันก็ต้องห่างออกไปห่างไปโดยปริยายนะ
ออกไปเอง ครับ
อันเนี้ย มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมเชื่อว่าคนเราถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจด้วยกันแล้วอะ มันอยู่ด้วยกัน ได้ดีมากๆเลยอย่างเช่นพอยุอย่างเงี้ยผมสังเกตดูการบริหารจัดการเนี่ย จะไม่ไม่ไม่ตกต่ำนะ ผมเชื่อแบบนี้
ครับ
แล้วน้องเนี่ยแกเป็นคนใจบริสุทธิ์ แกทำอะไรเนี่ยมันออกจากสายตาเลยนะ
ครับ
ความคิดสายตาไม่มีแอบแฝง
บางที
ผมเชื่อตรงเนี้ย
บางทีไม่พูด บางทีไม่พูด บางทีนางไม่ค่อยพูดหรอกนั่น
แกเนี่ยนะ แกโดนมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เพราะว่าผมอยู่กับเด็กเนี่ยผมรู้ถ้าเด็กเรามีปมด้อยเนี่ย
อ๋อ
ใครที่ไม่ชอบเนี่ย มันคอยจะล้อ มันคอยจะนู่นนี่นั่น แล้วเด็กเนี่ยมันกระเทือนใจมาตั้งแต่เด็ก แต่โชคดีเนี่ยที่ว่าเขาเอาไอ้จุด จุดด้อยเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
เอามาเป็นจุดเด่นในทุกวันนี้ หลายๆคนสังเกตไหมจะชอบไปสัมผัสไปนู่นไปนี้ไปนั่นตรงจุดนั้นอะไรเงี้ย มันเป็นมาตั้งแต่เด็กนะ ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมาเป็นนะไอ้ที่คนว่าโดนบูลลี่นู่นนี่นั่น
อืม เออมันคือมันปมด้อยใน
จริงๆเพราะว่า
ในตัว พอมัน พอมันโดนพอมันโดนใจแล้วมันก็เลย
เขาคิดไง มันใครว่าใจแข็งยังไงเวลามีคนมาสะกิดน่ะ มันอดไม่ได้นะ มันอดคิดไม่ได้นะ
อืม
เราเป็นคนปกติเนี่ยเวลาเราทำงานตั้งใจทำแล้วมีคนมาเตือนมาติงหรือว่า
เออ
มาพูดในสิ่งที่เราไม่คิดแบบนั้นน่ะ
แล้วเราก็เราก็ไม่ได้
เราก็คิด
เราก็ไม่ได้คิดในสิ่งที่ทางลบ อย่างงี้เนาะอาจารย์เนาะ
มันอดคิดไม่ได้
เออแล้วมันก็น้ำตามันก็ไหลออกมาเองน่ะ
แล้วน้องเนี่ยเขาแสดงออกแบบซื่อๆ เวลาเขาเสียใจเขาก็ร้อง เขาก็น้ำตาไหล แล้วเวลาเขาดีใจหรือว่าเขาอะไรเขาแสดงออกเขาไม่มีแอบแฝงนะ แต่แปลกนะผมเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วนะ เวลาเห็นเขามีความรู้สึกแย่หรือว่ามีขนมตรงน้ำตาเนี่ย มันไหลออก
<laughs>
<laughs> มัน
เฮ้ย
เป็นคนใจแข็งนะ
เธอเชื่อบ่ว่าอาจารย์เกษียณแล้วเดะนี่ บ่แม่น บ่แม่นสี่สิบห้าสิบเดะนี่ เกษียณแล้วนะ หกสิบ กว่าแล้วนะ ยังว่าแหล้ว
ไอ้คือแปลกมากเลยเวลาเห็นน้องเขาแบบมีน้ำตรงน้ำตาหรือว่าเขาไม่สบายใจอะอยู่อยู่อยู่คนเดียวเพราะผมมีอิสระทางเวลาไง
ครับ
เวลาทำงานบ้านเสร็จแล้วผมก็จะมานอนดู YouTube มานอนดู
อืม
ทีวีอย่างเงี้ยเวลาเห็นเขาน้ำตาน้ำตาไหลมันก็ซึมออกมาเรายังนึกขำเราเองนะ
เออเออเอ๊
ขำเราเองแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราก็ต้องยอมรับตัวเราอะไรเงี้ยแต่ชื่นชมเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วเขาเป็นเด็กดีเป็นตัวอย่างเลยนะผมชอบใจตรงที่ว่าเวลาก็อยู่กับพระเนี่ยเขาโดนเป็นโดยอัตโนมัติเลยนะเขานั่งลงพนมมือพูดกับพระผมเห็นแล้วถามว่าทำไมคนอายุมากๆผู้เฒ่าผู้แก่ทำไมถึงรักเขาเพราะอะไร
ครับ เออ
เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนอายุประมาณเก้าศูนย์
โอ
เพราะว่าเขานับถือพระโดยอัตโนมัติสังเกตดูเวลาพระเดินผ่านเนี่ยเขาจะหลบแล้วเขาจะรีบนั่งยกมือไหว้เวลาอยู่ต่อหน้าพระเนี่ยกิริยามารยาทแบบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขารักเขาเอ็นดูเราเห็นเรายังปลื้มเลยเด็กสมัยนี้น้อยคนที่จะมีกิริยาท่าทางแบบนี้
้ ขนาดสอนยัง ขนาดสอนยังไม่เชื่อนะอาจารย์นะ เด็กทุกวันนี้
อุ้ยแต่เขามีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเขาพูดอะไรผู้หลักผู้ใหญ่พูดอะไรคำเดียวเนี่ยเขาไม่เคยเถียงเขาไม่เคยขัดเขาไม่เคยตะบัดหรือว่าทำหน้าตึงใส่เลยนะ
อืม
น้องเนี่ยมันปลื้มตรงเนี้ยเขาเขาลำบากมาตั้งแต่เล็กเหมือนเหมือนผมอะ ลำบากมาตั้งเล็ก แม้กระทั่งบ้านเนี่ย บางทีไม่มีเงินติดมือเลยมันจึงเห็นคุณค่าของการใช้เงินตะตุ้งสตางค์อะไรเขาจึงไม่ฟุ่มเฟือย เราเนี่ย
อืม
มีบาทสิบบาทเรายังภูมิใจ
อืม
แล้วเราชื่นชมไงเลยบอกว่าเออลูกพาพ่อมาหน่อยเดี๋ยวไปให้กำลังใจกัน คนเราก็เหมือนคนทั่วๆไปนี่แหละทำงานทำการ
ครับ
ม
แล้วอาจารย์จะได้อยู่
ี
ดูลูกสาวไหมตอนเย็นเนี่ย
ผมซื้อบัตรแล้ว
อ๋อ
ผมไม่เคยดูมาเลยนะตลอดชีวิตอ่ะ
<laughs>
ไม่เคยดูเลยผมไม่เป็นบรรจุครั้งแรกอยู่ที่ยโส สองปีกว่า
อ๋อ
แล้วผมก็ย้ายกลับมาสุพรรณตลอดนั้นเลยมาเลย ไปอยู่กับเด็กก็พูดแบบนี้แหละ แต่ไม่ค่อยเข้าใจเด็กเขาก็จะอธิบายให้ฟัง แต่หมอหมอลำไม่ได้ดู เพิ่งจะมาดูครั้งแรก
ครับ
มาดูการทำงานมาดูกระบวนการของเขาอะไรเงี้ยชื่นชมชื่นชม
อา อาเป็นสิ่ง
อาจารย์คนสุพรรณบ่
ไม่ผมเป็นคนอยุธยา แต่มาผมมาเป็นเขยสุพรรณเออใช่ เพราะว่าแฟนผมอยู่ศรีประจันตอนนี้แฟนผมยังทำงานอยู่ ยังสอนหนังสืออยู่เหมือนกัน
อ่า ขอบคุณสิ่งดีๆสำหรับอาจารย์ที่ให้นะครับพี่น้อง
ก็จะเสียประมาณกันยาปีหน้า
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน
แต่ผมจำได้เพราะว่าตัวหลักๆเลยก็คืออย่างพ่อยุทธแม่ติ่งเนี่ย
พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ตัวหลักๆเลยที่เหลือก็รู้จักกันทุกคนแหละ